เรื่องมีอยู่ว่าผมอยากเล่นหยานในเกมเกมนี้นะครับ แล้วก็หาเซตที่ตัวเองเคยใช้นะครับ ไม่ได้เซตมาก็ยืมของเขาไปแต่ผมดันไปเจอเซตนี้ฮะลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันในเกมเลยนะครับผมเปิดมาก่อนเลย คุย ดูเหมือนจะสู้จะสู้ไม่ได้อะ เออเข้าต้นเกม พลังแฝง Desperate Duel แล้วดูดเลือด ไม่เฮ้หลบไปทางยาวมาก่อน สับสองอันนี้เอา หลบมาก่อนนะ มังกรเล็กดีกว่าตามสูตร ใครได้อุ๊ย ไม่ได้ละอย่างเงี้ยไม่ได้ละหนึ่งพันเก้าร้อยครับประมาณ หนึ่งพัน แล้วก็เราแบบลาดแบบชิวๆ สู้ครับมาแล้วจังหวะนี้ครึ่งหลอดกลับ ครึ่งหลอดกลับ ฟิกไม่ทัน ออกมาก่อน จังหวะสวน โอ้โห flicker หลบตั้งแต่จังหวะแรกก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดละแล้วเกือบตายฮะ กลับดีกว่า โอ้โหหมดเลน เดี๋ยวเหลือไว้ตรงนี้เหลือให้หน่อยได้ไหมโอ้โหเลเวลห้าเข้าไปแล้วไอ้ฮัทเลเวลสาม กลับเลนไม่ทันนะเพิ่งกลับบ้านเองเพื่อน ดีนะกูได้คิวไป เออสี่พอดี เฮ้ยคุณคิดว่า รถโอ้โหคีปเลนกูหมดเลยขอระบายอารมณ์ เออเศร้า มาดูกันดีกว่าครับว่า รูนลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะบิวได้หลาย rune เลยนะที่เห็นมาจะเป็น rune เจาะร้อยเพียวๆไปเลยนะครับไม่มีห้อยคีแล้วก็จะมีแบบห้อยคีมาบ้างนะครับอันดับสองนะอันดับสามก็จะเป็น rune คีสิบหกนะครับ อันดับสี่เนี่ยลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่งเห็นเลย แล้วแบบ win rate เขาแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคนใช้อ่ะอันนี้เอาเรื่องเลยนะ เล่นสิบตานี่คือแพ้ตาเดียวนะ win rate เก้าสิบแล้วเล่นสิบตาคือแพ้ตาเดียวนะครับ คือ rune นี้ไม่ต้องโหดขนาดไหน แล้วก็ item เขา build เป็นโอดินบิวนะครับ ได้เกาะแล้วก็ passive ของ item นี้ โดนตีก็จะได้ความแรงนะครับ แล้วก็ความเร็วการเคลื่อนที่ด้วย ก็มีในส่วนดีมิเชอร์ครับลด cooldown เข้าไปอีก ตัวแข็งเข้าไปอีกนะครับ ปึ๊บหนึ่ง combo ใช้ Devil Awakening ครับ Devil Awakening แล้วก็นี่ครับเซต Arcane Hammer ไว้ อ่ะเขาไปเคลียร์กลางกับเพื่อนนะครับ อ่ะได้กลาง โอ้โห ดูลายเดินของเออร์โรไว้นะครับ คือ creep เข้าก็ต้องเดินอ้อมอ่ะ creep อะไร creep เข้าต้องเดินอ้อม ไม่เดินอ้อมก็เดินกลับบ้าน แต่ถ้าเดินมาแบบนี้ใส่ครับ หนึ่งกลางก็น่าจะหมด skill ไปแล้วปุ๊บ วิ่งเข้ามาจังหวะนี้สองต่อ ปุ๊บไปข้างหน้าเลย แล้วเราอาจจะได้เลนล่างด้วยนะครับ ด้วย creep ที่เราทำไว้โอ้ไม่ได้ งั้นเอากลางก็ได้ครับ อาจจะมาเหลือปริบไงมาเหลือปริบไงเราแบบว่าเข้าไปทัชทัชมาฮาวก็น่าจะได้แล้ว เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะ น่าจะลงล่างว่ะ มาแล้วเพื่อนเลิฟ นายก็ไปยืนแบบว่า โดนล่อจริงเลยฮะ กลับไม่กลับสายพี่บอกกลับไม่กลับล่อจริงด้วย หลบครับเออร์โดตอนที่กระโดดขึ้นไปมันจะมี stack ในการเก็บอ่าที่เป็น passive ที่แบบเอาไว้ขวานใหญ่อะเออจามขวานใหญ่อันนี้เราก็ต้องหลบไว้นะครับ timing เขาเรียกว่าเราต้องย้ายขึ้นไปด้านบนนะฮะ ย้ายปกติย้ายปกติ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนได้เดินก่อนตอนนี้เราเคลียร์หลังนะแต่ว่า แต่ว่าโอ้โหเข้ามาซัดหนึ่งดอก นี่ rune ลด cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ โคตรแรงแต่เหมือนเดิมแหละมันก็มีในส่วนของเจาะเกาะมาด้วยพลังโจมตีนะฮะ อันนี้เราต้องมาเคลียร์ creep เล็กน้อย เมื่อกี้ผมไม่ได้เคลียร์เลนตัวเองนะครับเห็นแบบว่าเลนกลางแล้วก็เห็นไฟล่างพอดี ก็เลยไปเลย มาตอนนี้เราได้ส่วนผสมของมูราประสาทมาแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นนานเลยหยาน ปาบบูบสปาบาบ
Team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เห็นหรือเปล่าวะ ตรงนี้ไม่น่าจะเห็น ไม่น่าเห็นจริง อัติไว้เลยครับ เหมือนจะมาแต่ว่าเพื่อนเพื่อนคัดจังหวะ เพื่อนคัดจังหวะแต่ฮัทเอาให้ เฮ้ย ออกมาก่อนออกมาก่อนไอ้ตอนนี้อันตราย เขาอันติเราออกเนี่ยตามสเต็ป
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ตอนนี้ก็เคลียร์เลนเดี๋ยวเราจะเคลียร์เลนเสร็จก็กลับบ้านไปเติมเลือดนะครับ ได้บนมาแล้ว
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตรงนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะครับเอาถึงเลเวลสิบสอง สิบสองปุ๊บแบบว่าผมจะเริ่มบรรเลงเพลงแล้ว ผมจะเริ่มโอเปร่าแล้ว
โหดเกิน
นี่เลยเซตโอดินวิลนะครับ เลือดประมาณนี้ก็โอเปร่าได้ ไม่ต้องถึงเลเวลสิบสอง เลือดประมาณนี้ แต่เขามีคิวอะระวัง เอ็กซ์คิว อีซี่ก็โดนฮาตะเกา ค้นหาตาเกาก่อนครับเฮ้ยเอ้า โอ้โหดูเออร์รอมัน หมายถึงว่าบินไปแล้วนะ ด้วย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 ความที่มันติดขื่อนะมันกลับมาที่เดิม เคยเป็นผมเคยเป็นอยู่เอ้าป้อมยังไม่แตกเลยนี่ จะหาสีฟ้าตีป้อมเหมือนเดิม บับ ป้อมศัตรูได้ถูกทำลายลงแล้ว ศัตรูได้รับชัยชนะ ต้องเป็นทีมเราดิศัตรูอะไร ไปดีกว่าฮะโอ้โหมานงมานาหมดเดี๋ยวให้บัฟฟ้าเพื่อนดีกว่าเรากลับบ้านเติมเลือดด้วยครับ มาแล้วจังหวะ โดสเตสไดคิดใช้อยู่ไม่ว่าสเตปไซอยู่ว่าเดตมเดวเซดส่วน ไปส่วนบีแจนว่าผมจะ ตีคิกซี่ไปส่วนบีแจน มาก็ตอนนี้รถคูดาวก็กระหน่ำมาแล้วนะครับใช้คอมโบได้ เรียกได้ว่ารำประติดประต่อลำประต่อประเนื่องแล้ว รอครับ รอความรักไม่เอาดีกว่า ไม่รอครับฟาร์มเราต้องการทีมบริเชอร์อย่างรวดเร็วอย่างว่องไวและถาโถมมาเลยครับ ไอเทมถาโถม ไอเทมไอเทมไอเทมเฉย ไม่ได้เลย หรือว่าได้วะหรือว่าผมทำผิด มันน่าจะข้ามขื่อได้ ผมจะเริ่ม ไม้กระทาของแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็แบบบรรเลงเพลงโอเปร่า รอบรรเลงแล้วเทนเข้าไปเสิร์ฟให้สองตัวฮึบมาดิเพื่อน เอ๊ะ โอ้ไปแล้วเออ เมื่อกี้กูเห็นเพื่อนกูเข้าไปเต็มเลยกูเข้าไปคนเดียว โดนทีมทิ้ง โดนทีมหลอก มา ฮิเมะเฮโรโฮเลโฮชิต ต้องอย่าตัน อ้าวโหโดนสตันโดนคอมโบพี่แจนนะไม่ได้ขยับเลยอันนี้ แก เอาป้อมฉันไป สวนมันกันมาเพื่อน ปั๊บ ปั๊บ วิกโยก วิกโยก โอ้โหแล้วถึกจังอ่ะ ถือว่าเอาเรื่องนะครับ ฟุบ มาถึงตรงนี้ ถึงหน้าตรงนี้ เราต้อง มาสิบสี่นาทีครึ่งเลยไง แต่ในเซตอะเขาเซตเป็นดาบแดงมันสิบสี่นาทีครึ่งแล้วกับเงินการเงินที่ผมไม่รวยจนถึงซื้อดาบแดงได้นะครับตอนนี้ ซื้อได้เลยนะ ก่อเกิดนะครับ ถ้าจะเล่น safe นะซื้อก่อเกิด แต่ว่า damage อาจจะขาด ที่เขาใช้ที่เขาใช้มันอาจจะแรงกว่านี้
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle. Your tower has been destroyed.
โอ้โห ไม่ทันอีกป้อมแตกอ่ะ ซื้อก็เกิดแล้วก็เซตเคียวไว้เลยดีกว่าครับ ผมว่ามันต้อง fight กันแล้ว ดาบแดงไม่ทันจริง เก็บ stack ส้มครับ อืมชื่นใจ บอกว่าสดชื่นแน่นอนนะตอนนี้มี skill check เข้ามาหนึ่งที เช็คเจอเทนะครับ รีนเช็คโอ้โหเช็คพุ่มนี้กันด้วย มานะ ช่างมันนะ เคลียร์เลยดีกว่า เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนครับตรงนี้สี่ตัว เดี๋ยวเราแยกหนึ่งคนฮะ ไปช่วยเพื่อนไม่ทันนะครับแต่แต่ปิดได้ เพราะว่า ฮิมาราโฮชิกูจะยืนแช่ด้วยกดจูปิเตอร์ก่อนเลยกูยืนแช่ ulti ลูกรักจีเอ็มมันเอาเรื่องป้าบเขาให้ แล้วล่วงหมดฮะตรงนี้ ลุยต่อดิเพื่อน เชื่อใจในอิกกี้ว่าเขากันได้ เออได้ไป เหลืออิกกี้กันได้จริงฮะโอ้โหจังหวะนี้ต้องเชื่อใจเพื่อน เหลือออโร่ตัวเดียว ถือว่าโถมฮะ กระโดดเข้ามาเก็บ stack ปุ๊บ สับแต่สับไม่ทันนะไวเลตยิงสอยบ้านเข้าไป โอเคครับสำหรับ rune ที่ใช้มาก็ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าเขาเซตเป็นในเรื่องของ โอดินวิลให้ตัวเขาได้ fight ได้นานขึ้น แต่ว่าเกมเนี้ยผมไม่ได้ออกพวก สายทอยเลย เออ สายทอยเลยก็ดูแบบโดน damage จากคลิกซี่ โดน damage จากไอ้นั่นแรงไปหน่อยนะครับ อีริน เอยอะไรเอยนะครับ ก็ถือว่า rune นี้ก็ใช้กับหยานได้นะ โอ้โห โหดเอาเรื่องเลยนะเล่นได้ สามสี่ rune เนี่ยสำหรับหยานนะครับ เข้าไทยชอบ rune ไหนก็จับจองกันเอานะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ